ต่อไปก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของการ add เพื่อนครับ add เพื่อนนะ ให้เราดูด้านด้านซ้ายล่างครับ ด้านซ้ายล่างให้กด alternate ค้างไว้นะฮะแบบนี้เมาส์จะโชว์ขึ้นมา alternate ซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วดูด้านซ้ายล่าง มันจะมีรูปคนสองคน รูปกระเป๋า รูปแชท แล้วก็รูปชุดเกราะอัปเกรด เดี๋ยวไล่ดูทีละอันว่า แต่ละอันมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ อันแรกรูปคนฮะ รูปคนเนี่ยก็จะมีข้อความเป็นเขาเรียกว่าอ่า private message หรือ พี เอ็ม นั่นเอง แชทส่วนตัว เวลามีคนมาขอ add เพื่อนเรา เราก็สามารถกดรับ add ได้จากตรงนี้นะฮะ อ่าไอทีนะ กดรูปคนนะ ต่อไปเพื่อนครับ อันนี้ก็คือแสดงว่ามีใคร on อยู่บ้างเป็นเพื่อนของเรา เรามีเพื่อนได้ประมาณสัก เจ็ดสิบ คน ตอนนี้แอดแมวอยู่ ห้า แล้วเนาะ อืม กรุ๊ปแชทก็คือเป็นแชทกลุ่มพูดคุยกันสร้างกลุ่มได้กดบวกเพื่อสร้างกลุ่ม แล้วก็เชิญเพื่อนเข้ากลุ่มกลุ่มแชทได้ คุยเฉพาะกลุ่มได้สร้างกลุ่มแชทได้ครับ ต่อไปก็ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี่คือคนที่เคยลงดันกับเรามาก่อน คนที่เคยเล่นกับเรามาก่อน คนที่เคย พี พี กับเรามาก่อน คนที่เคยเล่นกับเรา เราสามารถกดไลค์เขาได้ และบอกเลยว่าสิ่งนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันมีผลถึงกิจกรรมและของนะฮะ อะไรฮะที่พูดถึงหมายถึงอันนี้ฮะ หมายถึงอ่าอันอันไหนวะ อันนี้แน่นอน นี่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 รับฟินเนนะฮะ รับฟินเนก็คือพยายามอ่าลงดันกับเพื่อนแล้วก็แลกไลค์กันนะฮะ แลกไลค์แล้วไงต่อฮะ ข้อดีของการมีไลค์เยอะๆ คือมันจะมีเรื่องของร้านค้าอ่าร้านค้าไลค์ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เมื่อลงดันด้วยกัน เมื่อ พี พี ด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์เพื่อนด้วยนะ แลกไลค์กันนะครับ เพราะว่าจะมีร้านค้าความสัมพันธ์ครับ ในร้านค้าความสัมพันธ์เนี่ย ก็จะมีให้อ่าแลกของมากมาย อาหารเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่าง ยานะครับศิลาโอนย้ายใช้ สองร้อย เหรียญนะฮะ อืม แล้วก็มีชุดแฟชั่นด้วยจำนวน หนึ่งพัน เหรียญ อ่า เดี๋ยวดูชุดแฟชั่นครับ ก็ของอาชีพน้องหมัดผมก็ประมาณนี้เนาะ อืม อ่า แล้วก็ใครที่สนใจสามารถเล่นได้นะฮะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ เป็นอ่ารับฟินเนนะฮะ ยิ่งมีคนกดไลค์เราเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ แลกไลค์กันนะ ซึ่งก็กดไลค์ตรงนี้ฮะ เนี่ย แล้วก็มาตรงความสัมพันธ์แล้วกดไลค์ อ่า เคยลงด้วยกันบ่อยแค่ไหนก็กดไลค์มากแค่นั้นฮะ ช่วยๆกันแลกไลค์นะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้มีของกันเนาะ นี่คือระบบที่สำคัญมากนะ จริงๆ เออ พยายามลงดันกับเพื่อน ลงดันด้วยกัน แลกไลค์กัน เออ เฮ้ย เดี๋ยวเรากดไลค์ให้นะ เอ้ย เดี๋ยวนายกดไลค์ให้เราด้วยนะ แลกไลค์กันนะ เดี๋ยวไปลงดันด้วยกันแล้วแลกไลค์กันนะครับ อ่า ต่อไปอันนี้คือการเพิ่มเพื่อนครับ ก็คือ add เพื่อน แล้วก็เอาชื่อเพื่อนหรือเอา ไอ ดี ของเพื่อนมาก็ได้ เพื่อนชื่ออะไร อ่า หรือไม่ก็ ไอ ดี ของเพื่อน เพื่อน ไอ ดี อะไร add เพื่อนไป พอเพื่อน add มาปุ๊บนะฮะ มันจะเด้งที่ข้อความตรงนี้ มันจะเด้งที่ข้อความ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็กดตรงนี้ฮะ แล้วก็กดรับเพื่อน อ่า เดี๋ยวผมลองกดรับเพื่อนให้ดูนะ อ่า สักครู่นะ อ่ายกตัวอย่างเช่นเคสนี้อ่ะสวัสดีฉันเพิ่มคุณเพื่อนแล้วนะเราไปผจญภัยด้วยกันเถอะอันนี้คือเขาแกะเขากด add เพื่อนเรามาแล้วเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้ฮะแบบนี้พอกดแบบนี้ปุ๊บเราก็คือรับเพื่อนเขาเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็จะมาโผล่ใน list รายชื่อเพื่อนของเราแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากเป็นเพื่อนคนนี้แล้วทำไงดี เราก็สามารถลบเพื่อนได้อย่างนี้ฮะ อืม แบบนี้เราก็ลบเพื่อนได้เห็นไหมฮะนี่คือระบบเพื่อนนะครับแล้วก็ระบบกดไลค์ร้านค้ากดไลค์ก็ประมาณนี้อ่ะอันต่อไป